นี่แหละมันก็เลยทำให้เป็นประเด็นนะครับมีประเด็นบ้างนะครับมันมีมานานแล้วล่ะนะครับกดให้แล้วค่ะนะครับขอบคุณมากครับผม คุณวัน คุณรัชนกนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ FC เนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับปุถุชนคนธรรมดานี่แหละนะครับ อะไรคะแอดกดไลค์ให้แล้วกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากครับผมนะครับ ก็มี FC เข้ามาเม้นนะครับ FC นะ ว่าเหมือนกับการขอเขากินอะไรอย่างนี้นะแต่บางคนก็ตัดต่อนะครับ ตัดต่อเอาไปลงคลิปเขานะครับตัดต่อเอาเหมือนเอาเป็นบางช่วงบางตอนเอาไปตัดต่อนะครับ แต่ถามว่าทางนู้นเขาขอไหมเขาก็อาจจะขอนะ บางคนเขาก็ ไม่ได้สนใจ มาทำเพื่อหา FC เท่านั้น นะ บางคนเขาก็มีงานทำนะครับมีงานทำอย่างอื่น แต่ ทำ YouTube เพื่ออะไรเพื่อเป็นช่องทาง เพื่อเป็นช่องทางเอาไว้เพื่อ กระจายข่าวนะครับกระจายข่าวเรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่ส่วนมากน่ะมันก็ไม่พ้นตรงนี้หรอก ผิดที่ลุงป้าให้พ่อแม่กินนะ <laughs> อันนั้นไม่มีปัญหานะ อันนั้นไม่มีปัญหานะให้พ่อแม่กินเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรเลยล่ะนะครับก็ดีซะอีก เขาจะไปให้ใครนะครับหรือยังไงนะครับให้คนอื่นเนี่ย ไปให้ต่อหรือไป กระจาย สิ่งของเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไร สมมติว่าเรารับเป็นสะพานบุญมาเรารับจาก FC มาเนี่ยถ้ามันของมันเยอะใช่ไหม ไม่สามารถเอาไปกินเองได้หมดเนี่ยเขาก็กระจายแจกเอาไป ให้คนนู้นบ้างคนนี้บ้าง ก็ไม่ได้ผิดอะไรมันก็ดีด้วยนะครับ เหมือนเป็นสะพานบุญ ถ้าเขาไม่เชื่อถือเขาก็จะถอยไปเองอะแหละ FC แต่ปัจจุบันนี้เขาก็ยังอยู่FC ทั้งหลายแม่แม่ FC ใจดีทั้งหลายเขาก็ยังอยู่อยู่นะครับเขาไม่ได้ใส่ใจนะ เขาอยากให้เขาก็ให้ วันไหนเขาไม่อยากให้เขาก็เฉยๆแค่นั้นเอง ถามว่าใครจะไปบังคับได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ ขนาดคอลเซ็นเตอร์มันขอมันยังได้เลย FC <laughs> เข้าใจบุญแค่ไหนนะมีเท่าไหร่เขาก็ให้หมดเห็นไหม อันนั้นน่ะเข้าข่ายนะครับ มันไม่ใช่หลอกเอาน้อยๆนะมันเอาเยอะๆขนาดนั้นจะเขายังให้เลยนับภาษาอะไรแบบนี้ ขอข้าวกินสักมื้อนึงเนี่ยได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยFC เขาก็อยากจะให้อ่ะวันนี้เอาไป50 บาทไปเอาไป100 สมัยก่อน FC เขาจะเจาะจงเป็นคนๆไปเลยนะ ช่วงแรกๆที่เขามาอยู่กันนะตอนนั้นนะอย่าว่าแต่อาหารเลยนะครับ ข้าวกินไปวันๆยังไม่มี ว่ากันอย่างนั้นดีกว่าไม่รู้มาทำไมนะตังไม่มีแล้วมาทำอยู่ทำไมก็ไม่รู้ แต่เขาก็ขอ แต่ FC เขาก็ให้นะ พอเขาอาจจะไม่ได้ขอโดยตรงเขาอาจจะขอแบบว่าเนี่ยข้าวไม่รู้สึกว่าวันนี้ไม่มีข้าวกินเลยนู่นนี่นั่นไม่มีตังเลย เขาบอกเอางั้นไปกินที่ร้านป้าซอเลยแล้วกันเดี๋ยวจะ จ่ายวันนี้จ่ายไป2 วันแล้วกัน นะครับ2 วันก็อาจจะเป็นเงิน200 กว่าบาทเนี่ยเขาก็ให้หรืออาจจะเหมาไปเลยเดือนนึงอย่างเงี้ยจ่ายไปรายเดือนไปเลย กิน3 มื้อนะครับ วันละ3 มื้อ3 มื้อเดี๋ยวเขาคำนวณได้ถูกอยู่แล้วคุณก็มากินได้เลย เห็นไหม เขาก็จะให้แบบนั้นเขาก็ให้เป็นรายละบุคคลไป แต่ถามว่าเขาผิดไหมเขาอาจจะไม่ให้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับไม่บังคับนี่ ถามว่าใครมาขู่เขาได้ไหมไม่ได้ เพราะ FC เขาอยู่ทางบ้าน เขาเห็นว่าเขาอยากจะได้อยากจะช่วยอยากจะให้เขาก็ให้ อย่าว่าแต่ข้าวเลยนะครับ ของเครื่องใช้ต่างๆที่ไม่มีความจำเป็นเนี่ยเขาก็ซื้อให้ โทรศัพท์ยังซื้อให้เลย FC ยังภาษาอะไร ไม่มีโทรศัพท์ เขาให้หมดอะแม้แต่เสื้อผ้าก็ให้ <laughs> เสื้อผ้านี้ ให้บ่อยมากนะ เสื้อผ้า ของใช้นะครับ ซื้อให้หมดอะบางคนก็ให้ทุกอย่าง กดให้แล้วขอบคุณมากครับผมก็ให้มาทุกอย่างเพราะว่าเขาอยากให้ไงถามว่ามีใครไปบังคับเขาได้ไหมไม่ได้ เขาอยากให้ด้วยใจของเขา นั่นแหละใจเสน่หาไงอยากจะได้อยากจะไอ้นี่เขาอยากจะขอบางคนเขาก็ เขาคิดว่าเอ้ยเขาพอแล้วเขาไม่อยากให้อีกแล้วอีกต่อไปแล้ว เขาก็ ไม่ติดต่อเลยไม่ให้เลย ถามว่าทางนี้เขาไปทำอะไรได้ไหมไม่ได้ ไม่ให้เขาก็ไปหาคนใหม่มาหาสปอนเซอร์ใหม่มาเห็นไหม หาสปอนเซอร์ใหม่มาก็ต้องมาหาอีกมาได้อีก คนอื่นก็เข้ามาใหม่ คนนี้ออกไปคนนี้เบื่อแล้วไม่อยากให้แล้วก็ย้ายออกไป คนใหม่ก็เข้ามามาให้ใหม่เพราะว่าเยอะ คนเยอะมาก FC คนที่เขาอยากจะให้มีอีกเยอะ เพราะว่า เขาเห็นแล้วเขาสงสารเขาอยากให้ มันก็ช่วยไม่ได้แหละแบบนั้นนะใครอยากให้ก็แล้วแต่ มันเป็นเงินของเขานะครับ ว่ากันไม่ได้ ผิดถูกให้เขาพิจารณาเอาเองนะคิดกันแค่นั้นดีกว่า ใช่ไหมเงินของเขาผิดถูกว่า ให้เขาคิดตึกตองเอาเองว่าที่ให้อยู่นะถูกหรือผิด น่ะเห็นไหม แต่ไม่ต้องพูดถึงหรอก ขอกันหมดแหละนะครับแอดว่านะ มันคืออยู่ความจำเป็นหรือไม่ยังไงแค่นั้นเองถ้าความจำเป็นเขามากเขาก็ เอ้ยไม่ได้เว้ย ต้องขอละขอรับแล้ว เพราะว่าอะไร ไม่มีไง ก็ต้องขอ มันก็แล้วแต่เขาแหละ ขอถ้าเขาไม่ให้ก็จบ ไม่ให้คนอื่นเขาก็ให้ ไม่ใช่มีคนเดียวไง มีหลายคน ว่าป้าซื้อใจพ่อแม่เหรอ ไม่เกี่ยวหรอกนะ การที่เขามาให้ของน่ะมันไม่เกี่ยวให้ของพ่อแม่เนี่ยอย่าว่าจะซื้อใจเพื่ออะไรอ่ะ ถามหน่อยว่าคุณได้ให้เขาไหมจะไปพูดแบบนั้นน่ะซื้อใจพ่อแม่เหรอ <laughs> ไม่ใช่อันว่าน่ะถ้าให้คนอื่นเนี่ย ถ้าคุณเป็นสมัครสสเนี่ยคุณเอาเงินไปแจกเขาเนี่ยเอาของไปให้เขาเนี่ยอันนี้แหละคุณซื้อใจเขาแน่นอนเพราะว่าคุณไม่ค่อยรู้จักเขา คุณเอาเงินไปให้แต่นี่พ่อแม่ เขาให้เพราะว่าเขาอยากจะให้เขาอยากจะทดแทนพระคุณ ถูกไหม ให้สิ่งของพ่อแม่ให้ของกินให้เงินให้ทองพ่อแม่เนี่ย ถือว่าตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่เคยเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็ก มันไม่ได้ผิดนะ ซื้อใจอะไรล่ะ มีกันคาใจกันเรื่องอะไร พ่อแม่คือพ่อแม่นะผู้ให้กำเนิดคือผู้ให้กำเนิดนะ เขาจะคิดอะไรมากมาย ถ้าเขาคิดจะทำร้ายลูกอ่ะเขาคงจะเอาขี้เถ้ายัดปากไปแต่ตอนเด็กๆแล้วถ้าเขาไม่ชอบใจอ่ะ จะให้มันโตมาทำไม ใช่ไหมเขาก็รักใครทุกคนอ่ะลูกทุกคนเขาก็รักทุกคนนั่นแหละ มันไม่เกี่ยวมันขึ้นโตขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงจะทำอะไรกับเขาเนี่ยมันก็สุดแท้แต่ ไม่ว่ากันสุดแท้แต่คุณก็ คิดเอาเอง ใช่ไหมโตขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณจะไปทิศทางไหน คุณจะออกจากวงตระกูลไปก็แล้วแต่ เขาห้ามได้ไหมล่ะพ่อแม่ถือว่าโตแล้วเขาก็ห้ามไม่ได้ เขาก็ต้องปล่อยคุณไป เพราะว่าเขาห้ามไม่ได้อยู่แล้ว ไอ้เรื่องการว่าซื้อใจเนี่ยมันคงไม่ใช่หรอกที่เขาให้ก็เพราะว่าเขาเพื่อจะทำเพื่อให้ทดแทนพระคุณพ่อแม่ เขาไม่ให้ก็ว่าเขา มันมีคนคอยตำหนิเขาอยู่แล้ว เขาไม่ให้เนี่ยโอ้ย นะพ่อแม่ไม่เคยได้กิน เอาไปให้แต่พ่อผัวแม่ผัว นะพ่อแม่ตัวเองไม่เคยได้เลยนะมันก็ติอยู่งั้นแหละ มันมีคนคอยจ้องติอยู่ แต่พอเขาให้อะ ก็ว่าเขาอีก มันไม่มีความพอดีนะว่าคนพวกนี้นะเอาจริงนะไม่มีความพอดี ไม่ให้ก็โดนด่าอีกโดนว่าอีก หาว่าไม่เห็นหัวพ่อแม่ ดูสิ แม้แต่เข้าบ้านยังไม่ให้เข้าบ้านเลยไม่ให้ไปนู่นไม่ให้ไปงานนู่นนี่นั่น นะคอยตำหนิติติงเขา มันก็ต้องย้อนถามถึงตัวเองว่าตัวเองให้อะไรเขาหรือเปล่าที่พูดเนี่ย ได้ให้เขาไหม ปัจจุบันเนี่ยเอาพูดถึงปัจจุบันเนี่ยไม่ให้เขาเลยไม่ข้องเกี่ยวเขาเลย แถมยังตำหนิแถมยังให้คนอื่นมาด่าพ่อแม่ตัวเองดิมันสมควรหรือไม่ ถามหน่อยนะครับสมควรหรือเปล่า มันไม่สมควรอยู่แล้วอันนี้นะบาปมหันต์เลยนะจะบอกไว้เลยนะ บาปเข้าตัวเลยบาปนี่พูดง่ายๆว่าแก้ไม่ได้ด้วย ทำร้ายผู้มีพระคุณเนี่ย ทำให้พ่อแม่เสียใจทำให้พ่อแม่น้ำตาคลอเบ้าเนี่ยทำให้พ่อแม่ร้องไห้เนี่ยโอ้โหนี่บาปสุดขีดเลย อ้าวมันจริงจังอยู่แล้วนะเรื่องนี้บอกแล้วมันจะเป็นผลวิบากกรรม ตัวเองก็จะทำอะไรก็จะไม่ ทำมาค้าขึ้นก็ไม่ขึ้น ทำอะไรก็มีแต่ แย่ลง <coughs> เพราะว่าความที่มีอคติกับครอบครัว เขาทำกับพ่อแม่ ใครพูดง่ายๆนะ ใครจะว่าไงก็แล้วแต่ เขาก็ต้องทำกันไปเรื่อยๆ ใครเขาจะมาติก็ช่างเขา ติก็เรื่องของมัน มันก็ต้องดูตัวเองว่าตัวเองทำเพื่อบุพการีหรือเปล่า ทำเพื่อพ่อแม่ไหม ก็ไม่ทำ จะไปว่าคนอื่นได้ไหม ก็เข้าตัวเองอยู่ดี เท่ากับว่าตัวเองนั่นแหละ ว่าตัวเองนู่นนี่นั่น ตัวเองเคยให้ไหม ก็ไม่ให้ ไม่ให้ยังไม่ว่านะ เอาคนอื่นมาเล่นงานเขาอีกเนี่ย โอ้โห อันเนี้ยสุดซึ้ง ไม่มีใครเขาทำหรอก ถึงจะไม่พอใจ ถึงจะไม่ชอบใจ แต่ จะให้คนอื่นมาทำร้ายต่ออีกต่อหนึ่งเนี่ย ยืมมือคนอื่นมาจัดการ โอ้โห อันนี้เนี่ยหนักเลย มหันต์น่ะ บอกตรง ไม่สามารถจะคิดได้เลยล่ะ ว่าคนแบบนี้ทำได้ยังไง มาเห็นไหม นิสัยใจคอ เป็นยังไงแบบไหนนะ มันบอกว่าครอบครัวนรก <laughs> หนักนะคำนี้นะ โอ้ย ถ้ารู้อย่างนี้นะคิดดูสินะ คงจะไปกินยาไปแล้วนะ ตอนท้องอยู่นะ กินยาไปแล้ว เอาจริงๆ ไม่สามารถจะเอาไว้ได้หรอก เพราะอะไรนะ โอ้โห พูดอย่างนี้ ทำให้พ่อแม่เสียใจนะ หลานย่า ลุงพลกลับยังคะ ยังไม่ได้ออกไปเลย ยังไม่เห็นว่าแกมา แกน่าจะมาแล้วล่ะตอนนี้นะ เห็นหมาเห่าอยู่พักหนึ่ง น่าจะมาแล้วล่ะ แต่ก็ไม่ได้ออกไปนะ เขามาก็เข้าบ้านเขาเลย เมื่อเราคงยังไม่ได้ไป อยู่ในบ้านเขาหรอกนะครับ คุณทองคำนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ นี่แหละ คนเราก็อย่างว่านะ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ทำดีกับพ่อแม่เนี่ยมันเป็นผลดีอยู่แล้ว เป็นผลบวกอะ เอาง่ายๆ ใครๆเขาก็นิยม ใครๆเขาก็ ชม ชื่นชม ใช่ไหม ใครๆก็ชื่นชมแหละ ทำดีกับพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ผิดอะไรเลยล่ะ ยิ่งดีมาก ทำให้ ชีวิตของเขาเจริญขึ้น ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีก